ไปครับผม จังหวะนี้ โอ้ย ทางก็ไปยาก หามึงเอ้ย มีแต่ขี้ตม มากูสากเทเลอร์ โอ้ ทาง
จะเพิ่งบอกยัง
ไกลว่า
เลิกไป
ไกลว่ามันนี่
2 เมตรเลยฮะ ห่างกันนี่ 2 เมตรเลยนี่
เออ เวซี่
ไกลว่ามันนี่คือว่า
2 เมตรเลยนี่
โอ้โห
ถามเจ้า
ล้อหลุด
ใส่บ่ได้ ใส่บ่ได้
ลากไปเลยตัวนี้
ห่างมันหรอ
นั่นลากไปเลยว่ะ
เออ 2 เมตร
ผู้นั่งติดตาย
หน่อยาวเอาก้อนละ ไปจังปิ่นเลย ปิ่นเพียงเก่า
กาคิดเสียกูได้ เอาคิดเสียก่อน เอ้ย ภาษาเสียสักลองคนนะ
เห็นไอ้ก้อนเลย
เอาหัวก่อน
เอา ไปไปไป มาครับ
เจ้าเป็นหยังพี่นิด บ่ คนไม่อยากป้าหยาคนเนาะ
มันตายบ่หยาฮะนี่
ตาย ตายโพด หนี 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 บ่เฮ็ดหนี
เอาหยาขึ้นละ
มีดเนี่ยปลายังมีด ไอ้ปัก ตั้งกล้องไว้คุณซะ
ถือกล้องมันยาก
เธอเหลือซาดหมาว่าเกิด มือละเงิด ถือว่าตุ่ม เด้โต โอ้ แกเฟี้ยงแกเขาได้ขี่ปัก แกเฟี้ยงขึ้นให้หน้า ตัวมันบ่ลงกลางให้หน้า มันหูตอนที่คุณนี่หรอ ตะปูอะ
แกออก จะเอาสลักแม่น้ำยาง
ถ้าถามนิสัยเนี่ย
ไป แกออก
ไปแล้วไปถามนิสัยกลับไปนี่
เฮ้ย เฮ้ย เจ้านี่
เออ เจ้าจักบาท
มีคนเลยที่นั่น
มีไว้ปัก
นี่เขามีเทรลเลอร์อยู่ อยากไปซื้อ ไปซื้อรถ
ถามมาเนี่ยพี่ ก็ได้แก้ของแก้นำ มึงแม่มหยัง ห้างไปห้างดีหมด
จมแล้ว จมแล้ว
เอาหญ้าลง เอาหญ้าออก เอาหญ้าออก
จักมา นี่หญ้ากัน
อีกแล้ว
ทีมงานเฮาครับ
บ่ยันเลย มันยัดไปเลย
ยัดใส่ถุงเลยเด้
โอ้ยังบ่ยังมาลงมันบ่ยาก
อัน
มา
เอาเส้นเลยอันนี้เลยครับ
ตามมาเลยตามมาเลย ปักมาเลย
สักบักกี่มั่ง
มาซอยอยู่ปักมาซอยอยู่
นี่เลย ผมรถนี่ใส่ยังบ่รถใส่มัน
ยังแต่เทเลอร์เพิ่นครับ
เป็นขายอันหางกับเครื่องแล้ว
อีโอ้เสร็จเลย
ไปถามว่าเนี่ยไปจองไว้ก็ได้ ตามีเงินน่ะเนี่ยหางสยามเครื่องก็หางแล้วตัด
เร่ง
แมนหางสยามเครื่องเก้าหา เล่าขายไปแล้วเหลือแต่เทเลอร์ เยี่ยมเยี่ยมมึงเอาอยู่บ่เยี่ยมเยี่ยม
ไปพ่อไปทำมาแล้ว
ทางมีแต่ขี้ตุ่ม มึงหนีมันบ่มีดีดีอยู่มึงหนีมันบ่มีขี้ตุ่ม
มันมีตัวมันหลานบ่ฮอด
นี่ก็ลากยาวมาเลยตั้งแต่ฝุ่นเนาะ
เอาไอ้บ้านนี่ นี่ไอ้ปักอยู่บ้าน
นั่นนี่นะ
ปวดขี้แล้วปวดขี้ฟ้าเฮ็ดปวดขี้วะ
นี่ปักข่อยเลย
ปูนกูมันมือไหนปู
บอกบอก
ฮะ
กูเองรถไม่ต้องขายดอกขายซื้อมันขายหยัง
เขาเอ็นเป็นกูเอง
กูเองรถอีแตกข่อยเขาไปปักก็ได้นี่
แม่นเดี๋ยวผมสิเอารถไถผมมาซอย
สนี่ก็ได้มือละรถสองรถเป็นตัวไม่ปังเนาะ
แม่นก็สิได้ประมาณอยู่อั่นพ่อหมื่นบ่วะ
ได้ รถหนึ่งกาแฟเราจะบอกว่าต้นนี้2 บาท 7หายเนาะ
ก็ น่าจะได้ประมาณ1,000กว่าบาท
กันคันนี้มันตันหนึ่งจักบาท
ตันหนึ่งก็2,000กว่าตัวเนาะ
อืม
ตันหนึ่ง
เนี่ยใช่ไหม
2,400
สองตัน
50
มันไหน
ของไอ้บ่ไหว
บ่ไหว
ของไอ้บ่ไหว
เส้นเลือกูนที่ตัง
จะเหลือแค่
เทเลอร์บอกจักสิได้ประมาณ2 ตันกว่า
ไก่
ข้อขาด
ไปบ่ได้ดอกรถบักหลามันเป็นยางธรรมดายางรถใหญ่บูบ่ได้ดอกหน้าฝนพร้อม
ใช่ใช่ไหมโอ้ย
คันรถเจ้ายำทางข่อยข่อยไปได้ดิ
แม่น
ยำแบบนั้นนี่
มันต้องเอาไปยำก่อนแหละ
แม่นเขาไปจะเครื่องรถเขาไปยำอ่ะ
แม่น
นะ
ต้องเอาไปยำทางก่อน
มีหน่อยยังขายอย่างมีหลายน้ำพัน
5,000 บาทมันไปกดแม่มัน
ให้
ให้หน่อยก็บ่ขายเอา
เอาคนนั้นละ
อย่าให้เด้อ
5,000ว่าซั่นว่า
อย่าให้ลูกหามาขายไปซะ
5,000ไปแจกมาเดี๋ยวก็พอด
แม่นบ่
เอาลงกองขังกันพี่ เอาลงกองขังกันหอบพี่เขาเอาล่อเขากัน
5,000จะได้แล้ว เขาที่ไปเสร็จ
ไปอยู่แม่มัน
ยูทูบเบอร์ดังไม่ค่อยกันไหม
โอ้ยนี่ติดลมบ่นี่ห้อย
มันหลากเลยเหรอ
โอ้ตั้งเอาไว้อยู่
หลักพี่เหรอ
ห้อยห้อยฟรี่ห้อยฟรี่
ผมบอกแล้วผมแล้ว
ห้อยมันฟรี่ <laughs> นี่ล่ะแบงซี่ล่ะ ลากไปเลยบัดยามมัน เกี่ยวเขาน้ำนะ
ว่าตัวรอเขาอยู่รอเขา
ลาก
เกี่ยวกันไปหมดละเกี่ยวกันอยู่ที่
บัดยามขาดหน้าเก่านี่ล่ะขาด
มันเหลี่ยมเลย
ไว้ปรับหน้าเนาะ
เขามาทางนี้เยอะคนเลยเขามาไปเลย
เมื่อมีเกี่ยวมาก เมื่อมีเกี้ยน
เขามาทางนี้สิมาไปเลยเด้อ
เหลืออย่าง
ไม่กินข้าวหยามเหมือนกัน มันคือหลายเมีย
ปากกากมาตัดหญ้าซอยเนาะ
ลงแบบโคตรสโลว์ไปลงแบบบึ้มทีเดียวนี้ลงสโลว์เลยมัน ก่อน
แต่ มันมีล้อห้องไม้ซื้อหม้อไม้อันล้อมันตำไม้
มันค่อยตะลุตะลุไปแล้วมันกันลงแบบสโลว์
ดีตัวอันพ่อใหญ่นิดมึงบ่หลังหักอ่ะ ตอนล้อมันหลุดออกมันนั่นต้มแล้วเลยบ่
แม่มันก็เบิ่งคอยวืดตุ่มเลย
อืม
มันตายกู
เอาหญ้ามันยับไปเดี๋ยวมันตัวไงเอาออก
สู้กับหัวแต่มาหูซึกตอนเถื่อมันลงติ
แม่น มันไม่ได้ยินเสียงเลยแม่แบบ
นั่นละ
เสียงไม่ได้ยินเลยไหม
ไม้มันผูไม้มันแตกตอกตะปูไปก็บ่อยู่
นั่นแหละ
ขึ้นมีปูแม่กับฮักกัน
เขาคล้องขา
มันสยาม
บ่ยัดแล้ว ขี้ข้านแล้ว
มันยับไปเดี๋ยวมันแข็ง
เขาเราเกี่ยวกันเรา
ไอ้ปัก จะกินเห็ดนี่ของมันไอ้ปัก
เห็นยัง
เห็นหัว
เห็ดขี้ควายเกิดเต็มอยู่เห็ดขี้ควายมันกินได้บ่วะ
กินได้
แม่นอยู่บ่
อมอมอม
เออมึงกินผู้เดียวติ
พี่หักเลย
ปุยมาใส่เอาปู
ไปเอายกขึ้นเอาลอกของมาเลย เอาเสียกันอยู่ที่นั่น
เออสิไปซอยเขา
ทางหัวหน้านะ
ไอ้กินเนื้อซื้อได้ เอามันหล่นเลยปัก
เอาลอกมาได้บ่ มันยกขึ้นไปกันคุณกินลอกมา ไปมันปักปัก
หักเบิดเลย ถ้าคุณจะหักเลยหักเบิดเลยเหรอ ตั้งด่าหักเลย
ไปถามมิสัยเด้อ
เอาตัว
คนบอกพ่อซื้อมาให้
มามามา
เอาทั้งเขาไปเลย
ปินเลยปินกัน
เอาละเอา
มันเบาๆนึงดอก
เราต้องเสียกันลง
พ่อใหญ่พ่อตอนนี้พ่อตัวมัน พ่อมันถอนนะพ่อถอนเป็นพ่อมันถอนนะ
มันต้องมีไม้มาห้องถอน ให้มันรู้เลยตัวนี้อันล้อมันตามถึงเลยเด้ง มาเบิ่งแคสซี่แคสซี่ <laughs> แคสซี่ใหม่
แท็กซี่ญี่ปุ่น
พี่
แท็กซี่นอก
มันถึงกับทีใส่ตัวของแม่งแต่ทีพับใส่ร้อน
แคสซี่แท้แน่นี่
รอมันไหนมุน
อันนี้แท็กซี่ญี่ปุ่นครับ
<laughs> แคสซี่แท้
แท็กซี่แท้ครับแท็กซี่จากนอก
เอาลอกเขาว่าก็ได้บ่นี่จังได๋บ่นี่
ต้องเอาตะปูออกก่อนตา
บวกต้นพอด
บ่มีใหม่มาห้องอยู่
เนี่ยต้นยำมะทูด เนี่ยยำมะทูดได้นี่ เนี่ย
ต้นน้ำ
เออหน้าข่อยก็มีตัวหนึงตายแล้ว
ยมมาถูดยมมาถูดไฮ
ดีนี่นี่ถึงนั่นลงเลย
แม่งอยู่ข้างนอกโรเบิร์ตเลย
หล่อก็ยังดี
พ่อยังดีผมเข้า
เข้ายังดีเลยเป็นลูกปืนตัวหนอนขางละสองตับ เขาเจ้าใส่ตะปูตอกเนาะบ่ได้ใส่น็อตยึด
ต้องนับคือข่อยนี่
อีเดียเขาเจ้าเอาไปกลับล้อแม่พี่เฮ็ดได้เด้ ถอดล้อออกจังหมุนกลับไปซื้อจังเอาตัวนี้ใส่ซื้อก็ได้
เรื่องขึ้นแล้วก็ของเก่าเลย
งั้นบ่ว่าอ้ายก็บ่รู้กันเด้ เห็นเขาเจ้าว่า เห็นเขาเจ้าว่ามันกลับล้อได้ซั่นเด้
ไปหัน
งานออกงานออกไป
ไม่หันไม่ไปดีนะ
เขายังตีแต่กูบ่มีกูเก่าอยู่